skill แปลกใหม่ดีนะผมไม่เคยเห็นเรนเจอร์ตัวไหนที่เป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะผมซึ่งมีทั้ง ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่างของ ID หลักอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะมาทำการปั้นโดโปะเป็นร่าง Ultra และมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะผมซึ่งสุดท้ายแล้ว ID หลักก็ได้ตัวโคโลโบเดือนนี้นะผมเนื่อง ในที่สุดก็ได้นะผม ก็โคโลโบรอบนี้ก็เสียไปทั้งสิ้น สุ่มเรนเจอร์ไปทั้งสิ้น3ครั้งแล้วก็สุ่มเกียร์ไปทั้งหมด5ครั้งรวมๆแล้วถ้าไม่รวมไอ้ ruby เศษๆก็ 1,900 ruby แล้วนะผมตีกลมๆก็ประมาณ 2,000 บี้ได้แล้วนะผมสำหรับ ID หลักเราก็จะมาปั้นโดโปะนะผมซึ่ง โดโปะถ้าถามเอาจริงๆID หลักไม่น่าจะได้ใช้นะผมแต่น่าจะปั้นมาเป็นตัวแบบตัวเสริมทีมนะผมเป็นตัวประดับทีมไว้ก็ได้นะผมตอนนี้ก็ อัพโดโปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปทำการ ตีบวกมันแล้วก็ยัดเกียร์ให้มัน กันเลยนะผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมยัดเกียร์แล้วก็ตีบวกมันเสร็จกันเลยละกันนะผม ตอนนี้เราก็ตีบวกตัวของโดโปะแล้วก็ยัดเกียร์ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันที่ด่าน395นะผมก่อนที่เราจะไปรีวิวนะผมเรามาอ่าน skill คร่าวๆของตัวของโดโปะกันเลยนะผมซึ่ง skill ที่1ของโดโปะนะผมเป็น จู่โจมต่อเนื่องนะผมสร้างความเสียหาย 3,000 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ห้ามใช้ทักษะ7วิเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ 40% อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นลดอัตราความแม่นยำตั้งของทักษะ 40% นะผมตั้งแต่ตอนที่มันมาใหม่ๆผมก็ได้บอกไว้แล้วนะผมว่ามันเขียน skill ผิดนะผมก็ประมาณนี้นะผม ก็ถ้าตัวนี้ทะลุอมตะจะเป็นตัวที่แจ่มพอสมควรนะผมเป็น damage ธาตุไฟเลยนะผมตัวนี้ skill ที่2นะผมเป็น ยกเลิกผล buff ละด้านลบของพรรคพวกนะผมเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% เพิ่มอัตราการใช้ skill 30% นะผมskill นี้ก็ใช้งานดีพอสมควรนะผมเป็น skill basic พื้นฐานเลยนะผมถ้าเป็นร่าง hyper ก็จะ buff เพิ่มขึ้นมาเป็น 40% นะผม ความสามารถ hyper เป็น last attack นะผมซึ่งก็โอเคพอสมควรนะผมสำหรับทางด้านของโดโปะนะผม พลังชีวิตของโดโปะอยู่ที่3.2 ล้าน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมถ้า max ก็ประมาณ6ล้านนะผมก็ถือว่าโอเคพลังโจมตีอยู่ที่400,000 นะผมทำ max ก็ประมาณ800,000นะผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะผมแต่ใช้งานได้นะผม เกียร์ที่ผมแนะนำจะติดให้นะผมก็เป็นไม้คทาปล่อยตัวนะผมรองเท้ากระเป๋าไม้คทาโล่กระเป๋านะผมสองเซตนี้เหมาะสำหรับตัวของโดโปะมากๆนะผมเพราะว่าเป็นสายไหวพริบและตัวของมันค่อนข้างที่จะบางด้วยนะผมก็เลือกประมาณนี้ก็ได้นะผมหรือว่าใครจะใส่คาถามนต์ดำช่องหน้าก็ได้นะผมก็ไม่เป็นไรนะผมส่วนผมเน้นปล่อยตัวนะผมก็เลยใส่เกียร์แบบนี้นะผมเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันที่ด่าน395กันเลยนะผมซึ่งเป็นด่านที่ค่อนข้างที่ยากสำหรับโดโปะนะผมเพราะว่าตัวนี้เป็นสายไหวพริบนั่นเองนะผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสามารถผ่านได้ไหมนะผมสำหรับด่านที่395นะผม ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวทางด้านของตัวของฮานายามะนะผมสามารถกดตรงลิงก์ตัว i ไปดูกันได้นะผมดูย้อนหลังกันได้เลยนะผมผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้แล้วนะผมตรงขวามือนะผม ผมจัดโดโปะไว้ที่ทีมหนึ่งนะผมเรามาดูกันว่าโดโปะจะเฉิดฉายไหมนะผมสำหรับตัวของโดโปะนะผม คร่าวๆแล้วผมว่าเป็น damage ธาตุไฟที่ถ้าจะพึ่งพาได้ไหมก็ได้อยู่นะผมถ้ามีเกียร์ดีให้มันก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ใช้งานดีพอสมควรนะผมเรามาดูกันว่า ระยะ skill หรือว่าความกว้าง skill จะกว้างสักแค่ไหนนะผม คร่าวๆแล้ว skill กว้างนะผมนี่ผม skill buff ก็ขึ้นค่อนข้างที่เร็วมากนะผม นี่ โอ้โหเพื่อนเอา อดัมมาช่วยนะผมเดี๋ยวจะรีวิวไม่ชัดเจนนะผมขอเล่นอีกตานึงนะผมเพราะว่าเพื่อนเอาตัวมาช่วยนะผมเราต้องรีวิวแบบ จริงๆนะผมตัวของมันจริงๆนะผมว่า damage ของมันใช้งานได้ไหมนะผม ตั้งแต่ผมสังเกตมาตะกี้ผมแอบเห็นมันข้ามระดับหนึ่งนะผมคือข้าม ออกไปสักเล็กๆน้อยๆนะผมน่าจะประมาณสัก300จุดได้อยู่นะผมนี่นะผม มันมีการข้ามอยู่เล็กน้อยนะผมประมาณ300จุดก็ได้นะผม skill buff ขึ้นหัวค่อนข้างที่จะเร็วนะผม ก็ skill buff ค่อนข้างที่เร็วนะผมแล้วก็ damage ก็พึ่งพาได้ไหมผมว่าก็ได้อยู่พอสมควรนะผมแต่ติดตรงที่สาย Ranger แล้วก็ตัวของ Ranger มัน อะไร ผมว่า skill ไม่น่าจะเขียนผิดแล้วละนะครับผม ซึ่งถ้าตอนที่มันใช้ skill โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูนะผมมันจะได้รับ buff ด้วยนะผมซึ่งจะเป็น buff อีกอย่างหนึ่งนะผม หรือว่า GM น่าจะจงใจนะผมตอนที่มันใช้ damage นะผมมันจะได้ตรงของอัตราความแม่นยำนะผมแล้วก็ พอมัน buff อีกทีมันก็ได้ skill อีก skill หนึ่งนะผมผมว่าน่าจะเป็น damage แล้วก็มี buff ในตัวด้วยนะผมซึ่งเจ๋งนะผมตัวนี้ ก็ skill ไม่เคยเห็นมาก่อนนะผม skill แบบนี้ ที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะผมว่า skill มันอาจจะ bug ก็ได้นะผมแต่เอาไปเอามาแล้ว skill มันเป็นแบบนี้เลยนะผมถ้ามันใช้ damage skill มันก็จะได้รับ buff ด้วยนะผมซึ่งจะเป็น buff แตกต่างกันคนละแบบเลยนะผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโดโปะเดี๋ยวลองไป ผมก็ยังข้องใจกับ skill มันอยู่นะผมเป็น damage แท้ๆแต่กลับมี buff ให้ตัวเองเฉยเลยนะผมซึ่งเป็น buff แม่นยำทักษะด้วยนะผมก็ค่อนข้างที่ดี เลยนะผมแต่ ตะกี้ผมเห็นคร่าวๆว่ามัน buff เฉพาะตัวเองนะผมไม่ buff ให้เพื่อนนะผมหรือว่ามัน buff ให้เพื่อนเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีนะผมด่าน407นะผมว่ามันจะสามารถผ่านด่านนี้ได้ไหมนะผมปกติสายไหวพริบไม่ค่อยผ่านด่านนี้ได้นะผมเนื่องจากบอสมันตีค่อนข้างที่รุนแรงนะผมมาดูกันว่าตอนที่มันใช้ damage skill มันจะเป็นยังไงนะผมนี่คือ skill buff นะผม ตัวของโดโปะ buff หน้าป้อมนะผมโอ้โหหายเลยนะผม นี่นะผม skill นี้เป็น skill buff นะผมนี่เป็น skill damage พอใช้ damage ปุ๊บก็จะได้สถานะใหม่นะผมซึ่งเป็นสถานะตรงแบบเป็นเหมือนเป้าหมายนะผม ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมขอแช่ item น้ำแข็ง นิดหน่อยนะผม นี่นะผม skill buff ก็จะกลายเป็นรูปโล่แล้วก็ skill โจมตีก็จะได้ทางด้านของไอ้ตรงเป้ามาด้วยนะผมคร่าวๆก็ ถือว่าใช้ได้ไหมก็โอเคอยู่พอสมควรนะผมสำหรับตัวนี้ skill แปลกใหม่ดีนะผมไม่เคยเห็น Ranger ตัวไหนที่เป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะผมซึ่งมีทั้ง damage แล้วก็ buff ให้ตัวเองด้วยนะผม skill นี้ก็ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะผมก็ตัวเกมน่าจะจงใจทำแบบนี้นะผม ดูนะผมมันจะ เพิ่มให้ตัวเองนะผมแล้วก็ใช้ damage ไปด้วยคร่าวๆแล้วมัน buff ให้ทีมด้วยนะผม ก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับตัวของ โดโปะนะผมเดี๋ยวขอไปเคลียร์ประเด็นเรื่อง skill แป๊บนึงนะผมผม ข้องใจอยู่ส่วนหนึ่งนะผมก็ เป็นส่วนของตรงนี้นะผม เป็นสร้างความเสียหายห้ามใช้ทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราแม่นยำ อัตราแม่นยำนะผมไม่ใช่อัตราแม่นยำทักษะเป็นอัตราการโจมตีปกตินะผมโอ้โหมันเป็นทั้งใบแล้วก็ buff ให้ตัวเอง skill แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะผมหลังจากทดสอบไปก็ ไม่รู้แล้วนะผมว่ามันจะทำมาแบบนี้ทำไมนะผม สำหรับ skill อีก skill หนึ่งนะผมอันนี้เป็น ไม่มี damage นะผมแต่เป็นยกเลิกผลลัพธ์ buff ของพรรคพวกเพิ่มอัตราแม่นยำอันนี้เป็น skill buff นะผมเป็น skill ตะกี้ที่เห็นเป็นรูปโล่หรือว่ารูปอะไรสักอย่างหนึ่งนะผม skill จู่โจมต่อเนื่องและมี buff อันนี้ผมค่อนข้างที่สงสัยมากๆนะผมสำหรับตัวของนายามะนะผมเป็นตัวไหวพริบธาตุไฟ damage ใช้งานได้นะผมความเร็วในการเคลื่อนที่จะค่อนไปทางช้ามากนะผมก็ระยะยืนอยู่ที่225นะผมเป็นตัวที่โดน skill ได้ง่ายนะผมเพราะว่ายืนอยู่ประมาณกลุ่มกลางนะผมก็ skill cooldown ไม่ปกตินะผม12วิทั้ง2 skill นะครับผมก็ถือว่าเป็นกลุ่ม skill ที่ค่อนข้างที่ cooldown นานพอสมควรนะผม คร่าวๆโดโปะก็ใช้งานได้นะผมแต่ ID หลักไม่น่าจะได้ใช้นะผมตอนนี้ผมก็ปรับทีม ID หลัก ประมาณนึงแล้วนะผมก็ปรับใช้มาได้ระยะหนึ่งนะผมเนื่องจาก ทีมของผมรู้สึกว่ามันขาดตัวอะไรไปนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาตัวของนักบวชหญิงแล้วก็ตัวของเลียวมากลับมาเล่นอีกครั้งนะผมอ่ะเนื่องจากตัวในทีมผมมัน max เยอะนะผมอ่ะคร่าวๆตอนนี้น่าจะมี max น่าจะเกิน 30-40 ตัวได้อยู่นะผมอ่ะประมาณนี้ คร่าวๆก็มารีวิวโดโปะประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ